ไนซ์นะคะ ทิตินัน รอสวอลค่ะ
เคนโรสวอลครับ พยายามประมาณสองปีหลังจากแต่งงานนะครับ
พอเราพยายามแล้วใช้วิธีธรรมชาติเนี้ยค่ะ ก็ ไม่ติด เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราอาจจะต้องเริ่มปรึกษาคุณหมอ ก็เลยได้มีโอกาสไปตรวจร่างกาย ผลก็คือไม่มีข้อบ่งชี้ชัดเจนที่แบบว่าเราเป็นหมันหรือผิดปกติ คุณหมอก็ยังแนะนำให้เหมือนลองธรรมชาติ โดยการอาจจะกระตุ้นไข่ช่วยก็คือไม่ติด หลังจากนั้นก็เลยเริ่มศึกษาเองว่ามีวิธีการที่ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดคือ IUI ก็เลยลองทำ IUI มาสามครั้ง ก็ไม่ติดเหมือนกัน ไม่มีสองขีดให้ได้เห็นเลยอะค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนเราเสียเวลาไปเรื่อยๆในการพยายาม ก็เลยไม่เอา IUI แล้วครับ
ปัญหาที่พบจากการทำ IUI นะคะทำให้ผนังมดลูกบางเรื่อยๆ ก็เลยคิดว่าทำ อิ๊กซี่ หรือ IVF ไปเลยดีกว่า ที่เวชธานีสามีใช้บริการเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบสถานที่นี้แบบสะอาดบริการดี เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงมองข้ามที่เวชธานีไปว่าแบบเออเขามีหน่วยมีบุตรยากหรือเปล่า ก็เลยลองแบบเข้าไปดูใน Facebook อ่าเจอเพจ วี เอฟ ซี ก็เลยสนใจและตัดสินใจว่าลองมาปรึกษาคุณหมอ เจอคุณหมอเต้ค่ะวรวัฒน์สิริปุลคุณหมออ่ะแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นเลยด้วยความที่ส่วนใหญ่ผู้หญิงอะค่ะจะค่อนข้างศึกษาพวกกระบวนการ อิ๊กซี่ IVF มาก่อนแต่คืออย่างสามีอะค่ะไม่ค่อยมีความรู้เลยคุณหมอก็เริ่มอธิบายให้สามีดูว่ากระบวนการ อิ๊กซี่ คืออะไร คือเราก็เลยตัดสินใจ เข้าแบบแพ็กเกจดูแลที่นี่รักษาที่นี่เลย เราก็อยากจะทำให้เหมือนมีข้อจำกัดอะในการที่แบบจะไม่ติดน้อยที่สุด เราก็เลยตัดสินใจตรวจโครโมโซมด้วยคุณภาพไข่ก็มีโอกาสแค่หนึ่งตัวอ่อนด้วยนะคะ
ลุ้นมากครับ
ใช่ใช่ค่ะลุ้นทุกขั้นตอนแอบตรวจตั้งแต่ day สี่ day ห้า แล้ว แล้วคือแบบเอ๊ะมันขึ้นสองขีดจางๆ ตอนแรกก็เหมือนจะไม่เชื่อด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าตัวเองอะตรวจที่ตรวจครรภ์มานับครั้งไม่ถ้วนทุกเดือน เดือนหนึ่ง สาม สี่ อัน ห้า อัน คือพอเห็นแล้วเราก็แบบเอ๊ะใช่เหรอ day สี่ day ห้า เอาเพิ่มขึ้น จนถึงวันที่คุณหมอนัดอะค่ะ คือเราก็แบบรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ แล้วพอยิ่งมา confirm ที่คุณหมอตรวจเลือดแล้วฮอร์โมนขึ้นก็แบบดีใจมาก
รู้สึกแบบ happy มากที่มันสำเร็จสักที
เขาเหมือนเป็น จะบอกว่าเหมือนเป็นพรจากสวรรค์เลยที่ให้เรามา คือแค่แค่หนึ่งตัวอ่อนเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ทำแค่ครั้งเดียวติด เราก็รู้สึกว่าเขามาเติมเต็มมาสร้างความสุขให้กับครอบครัวของเรา สำหรับปัจจุบันนะคะ คือคนส่วนใหญ่จะคิดว่ามีลูกยาก เออไม่กล้าจะไปหาคุณหมอ หรือว่ากลัวจะเจอปัญหาที่ตัวเองแบบไม่กล้าเผชิญ แต่อยากให้ลองเปิดใจดูว่าปัญหาทุกปัญหาค่ะมีทางออก แค่แบบลองให้โอกาสตัวเอง ลองมาปรึกษาคุณหมอที่ วี เอฟ ซี ดู
ถ้าเราปล่อยให้เวลาผ่านไป เราก็จะแก่ขึ้น เวลาเราได้ลูกถ้าเราแก่เราก็อาจจะเลี้ยงเขาไม่ไหว
ที่นี่ก็คือการบริการดี ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาล เจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดูแลดี แล้วก็คือสถานที่สะอาด แล้วก็ใหม่มาก private ไม่ได้มาเจอคนพลุกพล่าน
แฮปปี้มากครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ